กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อ พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลง ตอนนี้ถ้าแม่เพิ่นสิเฮ็ดอาหารแลงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ยามค่ำยามแลงก็สิแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ยังคู่เทศว่อนว่อนเนาะ
เฮ็ดได้ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเฮือนใกล้วัดขอโทษขออภัย
<laughs> เอ้า โอ้ยทำแม่เพิ่นสิเพิ่นมกแหละพี่น้องเอ้ยหมกหนูนาตัวที่เราได้มื้อก่อนแหละพี่น้อง
หมกหนูตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
หนูใหญ่ ใส่หมากปีแหน่
จักหน่อยจักใหญ่อันอันเพื่อนข้างบ้านไม่เวียดเพิ่นมาทวงป้าโตเดียวคือหลายแท้เพิ่นว่า
ใส่ข้าวเบื่อจักหน่อย อืม ผักแล้วเรียบร้อย เอาใส่กับปี หนูสองตัวที่เราได้มื้อก่อนหั่นแหละพี่น้องเอ้ย หม้อก็ข้างแม่นตั้งเตาเมียนเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งไฟเมียนก่อน
ทำเฮาคนเฮาหมกแล้วเฮาก็สิเอาไปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปตั้งใส่ก่อน หมดแล้วก็สิหนึ่งก่อนก็ได้พี่น้อง
ผักนางตู่เฮากับเก็บเอาในนี่เลยแหละพี่น้องเอ้ย บอนที่เฮาอันนี้นี่แหละ
หลังจากหมกหนูแล้วสิหมกหน่อไม้ต่อพี่น้องเอ้ย
อืมมื้อนี้มีแต่หมกเด้อพี่น้องเมนูหมกมื้อนี้
หน่อไม้ก็ยังบ่ได้ สิหมกไว้พี่น้องเอ้ยจะว่าไปขุดมันสิถือไปกิน
อืม
เอาไปขุดมันเฮาบ่ได้เฮ็ดกินได้พี่น้อง ขุดอยู่เบิดมื้อ
ถือไปกินนำเลยเนาะ
ต้องถืออาหารไปเลยพี่น้องเอ้ย
คือสิได้หลายหมกอยู่ดอกทุกคนเลย โอ้ ตะไคร้กับอันผักนางตู่ใส่น้ำลังเนาะ
แม่น
บัดสิหมกซะก่อนจั่งใส่พี่น้องส่วนหมากปี แล้วก็ข่าเอากับยำใส่กันเลยผักใส่นำกันเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแบบผัก สับละเอียดละเอียด เฮ็ดหลายแบบพี่น้องเฮ็ดกินหลายแบบ ตอนนั้นเฮาเฮาอันอันน่ะเฮาบ่ได้สับให้มันละเอียดเนาะตอนนั้นเนาะท่าแม่ แต่ว่าบาดนี้เฮาเฮ็ดสับละเอียดพี่น้องลองเบิ่ง หลายเมนูหลายแบบ อืม เฮ็ดแบบใดมันสิแซ่บกว่ากันหั้นนะทุกคน อืม ห่อหมกแบบนี้เลย เสียบไม้ปึ๊บ บ่ใช่ตองอันน่ะบ่ บ่ใช่ตองฮองมันบ่
บ่ใหญ่อยู่
อืม อืม นี่ ใส่นี่ลงไปปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ก็ห่อเขาเลย นี่ ห่อเขาแบบนี้เลย ปึ๊บ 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 วิธีการห่อหมกของทาแม่ก็สิแบบนี้แหละพี่น้อง
บ่อันมีแต่มกหน่อไม้บ่คือพี่น้องเอ้ย
เอาหมกไปเรื่อยๆทุกคนเลย เพื่อนใกล้ๆถนนหนทาง
จักเสียงรถเสียง
รถก็พอรถพี่น้องบ่จักเสียงรถบ่จักเสียงพระเทศน์
เอาไปแม่นใส่เอาไปหนึ่งเลย
อืม เอาบัดนี้เฮาก็สิเอาไปนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขนเด้อพี่น้อง พ้อกันอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ย เอาไปหนึ่งก่อนทุกคน
เอาลงนี่ก่อนละ อืม
อ่ะ ได้หลายมกอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
นี่ น้าฝาหมอเนี่ย
โอ้ตพี่น้องเอ้ยได้ไปหลายมกเลย โซ่สิบปลายกูมกเนาะทำไม
จักเลยย่านพูดอะไรพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ก็สองสี่ห้ามกเลยตัวนี้ก็พูดตัวนั้นก็
โอ้
อ๋อเธอมกใหญ่แท้นี่ เอาแม่เพิ่นเฮ็ดหมกใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
มาหมกกินพี่น้องเอ้ย
นี่นะพี่น้องตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหอายออกทวนทวนพี่น้องเอ้ย หอมหอม ปาดเถอะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บนำกัน โอ้ถ้าแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดหยังอันนี้
นี่ยานางมองลงมาอีน้องเอ้ย
อืม นี่พี่น้อง มาแกะนำกันพี่น้อง อือหือ ไอออกทวนทวนพี่น้องเอ้ย บ่น้ำมันมันหยุบเยือกพี่น้อง สุดยอดเลย นี่ เบิ่งนำกันทุกคน โอ้โห สุดแจ๋วพี่น้อง มามาพี่น้องสิบแซ่บนำกัน
สบายดีปะลุง
ข้าวนำกันพี่น้องเลย มกหนูมกหน่อไม้หวานน้ำหลัง มกหนูก่อน สบายดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งได้พี่น้อง เอามาพี่น้องมา นี่พอน้องบิวก็ยังไม่ทันได้ขึ้นมาดอกพี่น้องเลย แต่ก็มีหลายมกอยู่เนาะ เพิ่นสิขึ้นมากินน้ำหลังดอกพี่น้องเลย รอถากันบ่ได้เลยพี่น้องเลยกินข้าวเนาะ <laughs> น้องบิวก็ ไปเฮือนบุญ อือหือแซ่บคักอยู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ หมกหนูนาฮ้อน ข้าวเหนียวหนึ่งใหม่พี่น้อง ข้าวใหม่หอมหอม อืม อือหือ เอาเป็นผู้ซับให้ทำให้เป็นผู้หมกพี่น้อง <laughs> ทำไมเพราะ เพิ่นเมื่อยแขนเพิ่นว่าผู้ซับ อื้อหือ อือฮึ อื้อหือ อาหารแซ่บบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบนี้กับเฮ็ดแบบอัน เป็นตอนก็แซ่บไปคนละแบบพี่น้องเอ้ย แบบนี้มันก็บ่ได้หยำตอนเนาะแม่
แม่น
อื้อหือ มันเข้ากันคักพี่น้องกับหัวปี อื้อหือ ไผอยากว่าแนวใดก็ว่าดอกพี่น้องเอ้ย เอาสปาเกตตี้มาเปลี่ยนเขาก็ยังบ่เปลี่ยน <laughs> อือหือ อื้อหือ เป็นไงนะแม่
แซ่บ หนูกับหนูมันพี่น้องเอ้ย
น้ำมันมันโอ้ยสุดยอดพี่น้อง เบ็ดเปียกเบ็ดเปียก หนูกินข้าวเนื้อมันเนาะทำไม
แม่น
อืม สุดยอดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้จะมาฮอดนี้เราก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อน สบายดีพี่
สบาย
สบายดีปะ
น้อง
ดีพี่น้อง
ลุง
ขอขอบคุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันมื้อหน้าพู้นแหละพี่น้อง